เมนสนั่น แพรรี่ไพรวัลย์โพสต์แบบนี้หลังเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ จากที่ทราบกันว่านายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยผลการโหวตเลือกในส่วนของสวลงคะแนนเห็นชอบให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงเมื่อรวมกับเสียงของสส สิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลที่มีสามร้อยสิบสี่เสียงถือว่าได้เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าคน ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งของเสียงสมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดคนถือได้ว่านายเศรษฐามีเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่ง ได้รับการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ล่าสุด แพรรี่ไพรวัลย์ โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ารอเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตอนเที่ยงพรุ่งนี้เลยค่ะ ต่อมาบอกว่าอ๋อว่าที่ท่านนายกยังไม่ได้ทำงานรอไปก่อนนะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นนับหลายพันคอมเมนต์เลยทีเดียว